โอ้ย พี่น้อง ปลาหมอพี่น้องปลาหมอ โอ้ย หนึ่งแต้มพี่น้องหนึ่งแต้มท่านยังโกงเลยพี่น้อง ปลายังพี่น้อง พี่น้องว่าปลายังนี่ ท่านโกงลงสิเพิ่งเพิ่งไปสร้างหาก่อนพี่น้องปลายังวะเบิ่งเบิ่ง ลงมาเลยนี่พี่น้อง ท่านยังโกงด้วยพี่น้อง โอ้ ปลาคอพี่น้องปลาคอ ไป มาแล้วมาแล้ว สวัสดีพี่น้องปองปายมื้อนี้พ่อหน่อยผ้ามาใส่เบ็ดยามกลางเว็นพี่น้อง ใส่เบ็ดยามเว็นเหยื่องเฮากะใส่เดือนหน่อยพี่น้องใส่เดือน เหยื่อใส่เดือนพี่น้อง พ่อหน่อยก็สิเสียบเหยื่อใส่เดือนพี่น้องใส่ เบ็ดพี่น้อง มาลองเบิ่งว่าใส่ยามกลางเว็น สิได้บ่พี่น้องสิมีโตบ่สิได้ปลาอีหยังพี่น้องยามเว็น มาลองลุ้นกันมาลุ้นกันพี่น้องว่าพ่อหน่อยสิหมานบ่มื้อนี้ใส่ยามเว็น มาลองเบิ่งพี่น้องว่ายามเว็นสิได้ปลาหยังพี่น้อง หมายเก่าคือเก่าพี่น้องหาอยู่หากินตามธรรมชาติเฮาล่ะ มื้อนี้พ่อหน่อยใส่เบ็ดบ่หลายหลังพี่น้องใส่เบ็ดสิบหลังมื้อนี้ มาลองเบิ่งพี่น้องว่ายามเว็น สิมีปลาหยังกินเหยื่อบ่ ใส่แล้วหลังหนึ่งพี่น้อง ไปพาไปใส่อีกหลังหนึ่งพี่น้อง ไปใส่อีกหลังหนึ่งพี่น้อง โอ้ ไปใส่อีกพี่น้อง โอ้ ฝั่งสั้นพี่น้อง หากินง่ายๆสิละพี่น้อง ใส่ไหมพี่น้อง วิถีบ้านเฮาพี่น้อง หาอยู่หากินตามธรรมชาติพี่น้อง ใส่เดือน ไปลงไปใส่กัน เลย ไปพี่น้องพาไปยามเบ็ด อ่ะไปยามกันเลยพี่น้องไป ไปพายามเบ็ดพี่น้อง ดึงมา มีตัวใส่เบ็ดยามเว้น หลังนี่ หลังนี่ก็บ่มีพี่น้อง หญ้าโหกพี่น้อง เขาเจ้าว่าท่านมาเกี่ยวหญ้าไปให้งัวอยู่พี่น้อง ไป พยายามพยายาม เป็นจังได หลังนี่ก็บ่มี หลังนั่นก็บ่มี บ่ท่านมีจักโตพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง ปลาหมอพี่น้องปลาหมอ โอ้ย หนึ่งแต้มพี่น้องหนึ่งแต้มหมานปลาหมอแล้ว <laughs> หนึ่งแต้ม มาตรฐานปลาหมอ เฮ้ย ท่านยังโกงเลยพี่น้อง ปลายังพี่น้อง พี่น้องว่าปลายังนี่ ท่านโกงลงสิเพิ่งเพิ่งไปสร้างหาก่อนพี่น้องปลายังวะเบิ่งเบิ่ง ลงมาเลยนี่พี่น้อง ท่านยังโกงด้วยพี่น้อง โอ้ ปลาคอพี่น้องปลาคอ ไป มาแล้วมาแล้ว โอ้ยมาแล้วพี่น้องมาแล้วไป อุ้ย ขั้นโกง มาแล้วพี่น้องใส่ยังเว้น หนึ่งแต้มพี่น้อง ใส่เบ็ดเฮา มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ไปปลาคอพี่น้อง ติดเบ็ด มันมันพี่น้อง ปลาคอติดเบ็ด หนึ่งแต้ม